เนาะปู่เนาะ
เขาเอาอะไรมาเลี้ยงเงินเห็นเขาจุด
เขาเอาธูปมาจุดครับ
โอ้เนี่ยได้
จอมปลวกตรงนั้นคือขึ้นคักขึ้นแน่แต่ค่ะขึ้นไปฮอดฐานพระพุทธรูปเลยค่ะ
ก็ได้
อืม
เพิ่นก่อตัวขึ้นไป
ครับ
เป็นมันก็จอมปลวกนี่มันก็เหมือนเจดีย์ตรงนั้นมันต้องเป็นที่ที่แบบคนมีบารมีอาจจะตาย
ครับ
ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะทำแผ่นดินตรงนั้นให้มันสูงขึ้น
อ๋อ
ถือจอมปลวกมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล
ครับ
มันก็เหมือนเจดีย์อ่ะปู่ว่ามันเป็นเจดีย์อ่ะเจดีย์ธรรมชาติ
ครับ จอมปลวกนี่ใหญ่เหมือนเจดีย์เลยนะครับท่านผู้ชม
เนาะใหญ่เนาะไป
ครับ
ทำไปถ่ายดูใหญ่
ครับ เดี๋ยวจะพาท่าน
ขอเลขได้เหมือนกันนั่นน่ะถ้าคนดูเป็น
อ๋อ
เลขก็จอมปลวกก็ขึ้นแต่คนเรียนมาน่ะ
ครับ ปู่เคยไปขอหรือเปล่าครับ
เคย
อืม
ไม่ได้ดอกเพลงเอาก็ได้ดอกปูรู้หมดแหละเรื่องนี้ปูก็ลองหมดแหละ
ครับ
<laughs> ลอง
อ๋อ
ทดสอบดู
ก็คือว่าอยู่ระยะขนาดนี้ปู่สามารถเพ่งได้เลขเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็บอกเขา
อ๋อครับ
เขามาร่วม แต่เลขฝานี่มันยากบางทีไม่ทำไม มันไปไล่เอาไปเขาเรียกอะไร
แม่
FC จากวันอาทิตย์นะ
ครับ ครับวันอาทิตย์
ให้อะไรให้ FC เขาฟังไว้จดไว้ก็ได้แล้วเปิดดูเอา
ครับครับ
วันอาทิตย์เนี่ยแม่เขาชื่อแม่ซื้อทิพวรรณทิพ
อืมครับครับ
วรรณ ผู้มีวรรณะเป็นทิพย์ผิวพรรณเป็นทิพย์ผิวพรรณผ่องใสตั้งแต่เป็นไทยทิพวรรณมาผิวพรรณผ่องใส
อ๋อ ครับ
มันจะมีตัวเลขสองตัวที่เป็นหลักๆเลยคือ1กับ6
ครับ ครับ
1กับ6แต่สมมติว่าเลขออกวันที่ใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ค่อยสังเกตดูจะมี1กับ6
1 กับ 6ใช่ไหมครับแม่ทิพวรรณ
มี1กับ6
ครับ
แล้วต่อมาแม่ซื้อวันจันทร์เขาเรียกว่า ชื่อ แม่นงคราน มันแปลว่าสาวงาม
อ๋อ
แม่ต่อมาวันพุธเนาะ
ครับ
วันพุธนี่ยากหน่อย มันจะมีเลขอยู่ถึง4ตัวเลขประจำวันเขาเลยเขาเรียกว่าแม่บริพัตร
ครับ ครับ
คือ พัฒนาหรือแบบเป็นนักประดิษฐ์นะคนเกิด วันพุธมันจะเป็นนักประดิษฐ์เป็น 7มี2
อืม ครับ
4 1 7 2
ครับ
พิมลทุกข์มันแปลว่าผู้ปราศจากทุกข์คือคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนมีบุญมาเกิดตามตำราเขาว่า
อ๋อ ครับ
ผู้ไม่มีทุกข์มันแปลว่าผู้ไม่มีทุกข์
ครับพี่มนต์ทุกข์
พิมลพิก็พอพานสระอิมอม้าลอลิงแล้วก็ทุกข์
ครับ ครับ
ทุกข์ธรรมดาทุกขังอะไรเนี่ย
ครับ
แต่มันแปลเป็นไทยว่าผู้ไม่มีทุกข์ มันจะมีเลขอยู่5
อืม
1 9ต่อมาวันศุกร์เช่นว่าหวยที่ผ่านมาปู่จำได้มันออกวันศุกร์
ครับ ครับ
มันออกอะไร6 7นี่
ครับ 67กับ
6 0 6เห็นไหมเลขมันเข้าหมด
28 ครับ
วันศุกร์แม่ก็ชื่อแม่นงเยาแปลว่าสาวอ่อนนะ
ครับ
ผู้ไม่รู้จะแก่คนเกิดวันศุกร์มันเป็นคนไม่ค่อยแก่หน้าตาเหมือนเด็กๆมันจะมีเลขอยู่6
ครับ อืม
ก็1กับ2โยมสังเกตดิมันออกมามันออกอะไรล่าง82ใช่ไหมนะ
ครับ ครับ28
เพียงหา8มาใส่จบเลยเหมือนรถแอดมินทะเบียนอะไร82
ครับ อืมครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ดูดิมันมีเหตุมีผลมัน
ครับอืม
เขาเรียกแม่นงยาววันศุกร์
ครับ
ก็สาวน้อยเป็นสาวน้อยต่อมาวันเสาร์เนาะวันสุดท้ายเนาะ
ครับวันเสาร์
แม่กะมลทิพย์
ครับ
เขาแบบกมลคือจิตใจเราใจเป็นทิพย์ผู้นี้ใจเป็นทิพย์
ครับ
จะมีเลข710ใจเขาเป็นทิพย์คนเกิดวันเสาร์เขาเรียกดวงแข็ง
อ๋อ ครับอ๋อวันเสาร์นี่ดวงแข็ง
นี่แหละ คราวนี้ถ้าเรารู้สูตรนี้แล้วไปเจออะไรเขาเรียกอะไร อาจารย์เก่งๆที่ให้เลขมาก็สังเกตถ้ามันมีเลขพวกนี้เข้าตรงมันก็ตรงมีเขาสังเกตดิเอางวดนี้เป็นบทเรียน
อ๋อครับครับ
เช่นว่าแต่ที่ได้เห็นที่ว่า FC เห็นใช่ไหม
ครับ
เอามาเทียบได้
ครับ อืมก็จะเทียบได้คล้ายๆกับเลขกำลังวันงี้ใช่ไหมครับปู่
เลขกำลังคอยดูดิมันติดมาแทบทุกงวดปู่ว่างวดนี้ก็ต้องติดอีกครับ
ครับ อ๋อมันมีติดทุกงวดใช่ไหมครับปู่
อ้าวก็ติดเดี๋ยวเขาจะปู่ไปเรื่องไปเปิดดูดิที่มันออกมาเนี่ยสูตรนี้ไปเทียบได้
อืม ครับ ครับ
แต่ว่า สำหรับดวงราศีนี่มันสำหรับคนมีบุญเหมือนแอดมินก็ไป มาหาปู่ครั้งแรกเนาะปู่
ครับ
ก็ดูดวงให้บางคนมีบุญเด่นแล้วว่า
ครับ
แล้วก็รถมาก็ทะเบียนอะไร
จะเขาจะลงมาโปรดหรือว่าเลขมันจะไหล
เขารู้เราไงเขาก็จะรู้ว่าเราสร้างไงเราทำจริงไงเราสร้างเราทำเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
เราก็สร้างแดนธรรมพวกเราเนี่ย
ครับ
ปู่ก็ทำอะไรเขาก็เหมือนเขาคอยจะบอกเขาจะร่วมทำเลยเลขมันจะเป็นอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
อย่างนี้นะอย่าเพิ่งเชื่ออย่าใช้วิจารณญาณใช่ไหมภาษาพวกนี้ให้ลองเล่นดูก่อนอย่าไปตามกำลังอ่ะเล่นสนุกสนุกนะ
ใช่ใช่ครับ ครับ อืม
ก็ที่ได้สร้างได้ทำที่นี่มันก็ส่วนมากโชคลาภอ่ะ
อ๋อสถานที่ตรงนี้ที่ว่าได้สร้างนี่เป็นเพราะโชคลาภที่ปู่บอกลูกศิษย์ลูกหาถูกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ถามลองถามชาวบ้านที่มาเมื่อกี้ว่าเขาจะรู้ประวัติแต่เขาไม่ค่อยกล้ามาถามปู่หรอกเพราะปู่บอกไม่รู้
อืมครับ อ๋อ
ขี้เกียจคุยปู่ขี้เกียจคุย
ปู่ไม่ค่อยบอกใครใช่ไหมครับ
ขี้เกียจคนเยอะคนมาเต็มเพราะปู่ก็เหนื่อย
อืม ครับ อืมคล้าย
พอดีปู่ยังไม่ได้ฉันอะไรอย่างที่แอดมินมาเห็นมาก็ปู่ขับรถออกไปหาเสบียงเห็นหรอซาเล้งไปหมาหมูหมาปลาไก่
ๆอ๋อ ครับ อ๋อครับ ครับ
นั่นแหละมันหลายอย่างมันคนเดียว
อืมก็คือว่าก็อยู่ลึกพอสมควรนะปู่เนาะ
ก็ลึก
ครับ
เมื่อกี้ไปเกือบครึ่งชั่วโมงไม่ถึงครึ่งเหรอที่ปู่สวนรถเราไปอ่ะ
ครับ ครับก็ไม่ถึงครับก็ สถานที่ตรงนี้ก็ได้จากลูกศิษย์ลูกหาที่ปู่บอกแนวทางถูกเขาก็มาร่วมกันสร้างอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่
อืมครับเนาะก็ของวดนี้ก็ขอให้ได้สร้างอีกนะครับปู่เนาะอยากให้ปู่บอกถูกเหมือนที่บอกลูกศิษย์ถูกเมื่อก่อนเนาะจะได้ให้ FC แฟนคลับแฟนช่องอันพี่น้องพ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยมาร่วมกันสร้างเนาะปู่เนาะ ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว 301
301
เพ่งไปไอ้3กับ 8ตัวด้วยกันเอาสูตรนี้แค่นี้เนาะพอแล้วเนาะ
อืม ครับครับ
เห็นเลขเพ่งอ่ะคือปู่เพ่งไปแล้วเห็นไปแล้วเมื่อกี้
ครับโอ้ปู่เห็นตรง
301 เลข
ครับ ขออนุญาตถามปู่
ก็ง่ายๆอย่างนี้แหละมันไม่ได้ยากหรอก
ครับ ครับ
แต่ว่าต้องบอกเขาด้วยว่าไอ้3มันกลายเป็น8ได้นะต้องกันไว้
อ๋อครับ
ได้1ก็กลายเป็น7ได้อีก
ครับ
แล้วนี่คือสำรองแต่จริงก็ไม่หลายตัวนี่
ครับ
อันนี้คือเลขเพ่ง <laughs> ใช่ไหมล่ะลองจดไว้เด้อ
ครับ อืม ครับ ครับ
เห็น301อ่ะ
ครับ อืมงั้นหลักๆนี่เอา301เนาะปู่เนาะ
เลขเพ่งกับดวงแอดมินอะไร
ครับ
ไอ้เลขนั่นเลขอะไรผมก็ลืมไปแล้วเด้อเดี๋ยวเราไปเช็คเอาเอง <laughs> เพราะเลขมีบนมีล่างเนาะไม่ได้ไม่เยอะหรอกให้มันถูกใช่นะกูว่านะ
ครับ ครับครับ ครับ แต่ปู่นี่เน้นเป็นเลข3ตัวเนาะ
ก็3ตัวมันไปตัดเล่นหกประตูไปเห็นเขาเล่นก็ถูกมากำไรแล้วโอ้บางอาจารย์
ครับ อืมครับ ครับเพราะว่าปู่นี่เคยบอกถูก3ตัวจนเขา
3 ตัวตรงโอ้ยไม่รู้กี่ทีแล้วไม่อยากจะพูดต้องไปถามนี่ไม่ลองถามโชคชาวบ้านคุณ
ครับ คือว่าถูก3ตัวจนญาติโยมเนี่ยมาสร้างเลยใช่ไหมครับปู่ อืมงวดนั้นเห็นปู่ว่าบอกถูกเป็นแสนเลยใช่ไหมครับ ลูกศิษย์ที่ถูกใช่ไหมครับปู่
แล้วก็ซื้อโทรศัพท์ให้ปูแล้วอะไร ซื้อหนูซื้อนี่ให้แหละ
ครับ
หลายอย่างอยู่
อืมครับ
แต่ก็เขาได้จากนี่แหละ
ครับ
ปู่ก็อยากให้เขารวยเขาได้ช่วยสร้างช่วยทำขาดเหลืออะไรเขาได้ช่วย
ครับ คือปู่ก็ยังอยากจะสร้างสถานที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ก็มันยังมันผุหลังสังกะสีก็ผุอยู่ต้องไปถ่ายที่ปู่พักปู่ดูอ่ะ
อืมครับ ครับ
ก็ผุหลายหลายหลายแห่งอยู่นะ
ครับ
ที่พักอ่ะ
ครับผมเนาะ
ถ้ามันอยู่ไกลเขา
ก็ถ้าเกิดได้โชคได้ลาภกับปู่เนาะ
ก็รวมบุญกัน
ปู่ก็ว่า เสริมบุญบารมีเนาะปู่เนาะ
ใช่
การสร้างบุญสร้างกุศลนะครับผม มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ก็ได้ครับของบุญนี้มันต้องเสริม
ครับ
ก็เรียกว่าคนหมดบุญก็คือคนตายไง
ครับ
<laughs> เขาจึงว่าถ้าไม่อยากหมดบุญก็พยายามเสริม
ครับ
เช่นว่าเล่นโชคเล่นลาภว่าถูกไหมแต่ทำบุญอะไรก็พูดไปพูดหาเขาเรียกว่าเสริมบุญดวงเจ้าของไงเสริมดวงราศีเราไง
ครับ ครับ
เหมือนแอดมินวิ่งไปตรงนู้นตรงนี้ก็ เหมือนว่าผู้ บอกบุญน่ะเนาะ
ครับครับ
บอกบุญคนไหนถูกอาจารย์นู่นล่าง
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่สิงห์ดงนะคะ ก็มีเพิ่มมา 301 801 นะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล วันนี้ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ